Bitcoin ในวันนี้ดีดตัวมาที่ แปดหมื่นหกพัน ดอลลาร์ นี่คือการกลับตัวหรือยัง นี่คือจุด bottom หรือยัง หลายคนอาจจะมองว่านี่คือจุด bottom เลยครับ แน่นอนครับในฝั่ง on chain เนี่ยโซนโซนนี้เป็นโซนที่อาจจะเป็นจุด bottom แล้ว ในฝั่งของ short term model เอ็ม วี อาร์ วี เองนะครับก็ลงมาต่ำกว่าหนึ่งนะครับซึ่งมักจะเป็นช่วงโซน bottom ของ Bitcoin นะครับและก็ในฝั่งของภาวะอารมณ์จาก Fear and Greed Index ที่อยู่ในภาวะความกลัวสุดขีดนะครับก็มักจะเป็นช่วงโซนราคาที่เป็นช่วงต่ำนั่นเองนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าราคาจะต้องกลับตัว ถ้าเราเจาะลึกในฝั่งของโครงสร้างเทคนิคแบบเพียวๆเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่า Bitcoin ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยนะครับในฝั่งของแท่งเทียนถึงแม้จะมีการดีดตัวขึ้นมา แต่ยังค่อนข้างที่จะอ่อนแรงครับ การดีดตัวขึ้นมาในรอบนี้ มีเพียงแค่แรงขายที่เบาบางลง ก็เลยเห็นได้ว่านะครับแท่งเทียนก็เลยมีการดีดตัวที่ไม่ได้แข็งแรงมากนัก พูดถึงสัญญาณการกลับตัวอื่นๆ ผมยังไม่ได้เห็นครับทั้งในฝั่งของการ break out สัญญาณการกลับตัวจาก divergence หรือแม้กระทั่งการ break อี เอ็ม เอ ต่างๆ ยังไม่มีเกิดขึ้น ฉะนั้นผมจะมองว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะยังย่อลงต่อได้อีกชุดหนึ่งครับ ซึ่งหลังจากนี้แหละครับอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ Bitcoin เข้าสู่จุด bottom ที่แท้จริง และจะเกิดการ pullback เกิดขึ้น ที่ผมต้องพูดว่า pullback เนี่ยนะครับ เนื่องจากผมมองว่า Bitcoin เนี่ยจะขึ้นไปเพียงแค่ทดสอบแนวต้าน เพื่อที่อาจจะลงต่อในภาพใหญ่ หรือ sideway ต่อไปในภาพใหญ่ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะไปเจาะลึกให้ฟังกันว่า Bitcoin จะกลับตัวตอนไหนเมื่อไหร่ เพราะอะไรรับฟังกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับเพื่อนๆครับ Bitcoin ในวันนี้วิ่งอยู่แถวๆ แปดหมื่นหกพัน แปดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นโซนรับสำคัญในภาพ week นะครับที่ไม่ควรปิดหลุด และก็ในภาพย่อยเองเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้น ซึ่งโซนโซนนี้เนี่ยอาจจะส่งผลทำให้ Bitcoin เนี่ยเกิดแรงสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับเนื่องจากว่าโครงสร้างของราคาเองยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวหรือการเบรกแต่อย่างใดเจ้าในคลิปนี้เพื่อนๆผมอยากจะพามาเจาะลึกตามความเป็นจริงเลย แรงซื้อแรงขายที่แท้จริงนะครับว่าตลาดต่อจากนี้จะกลับตัวตอนไหนเมื่อไหร่ เพราะอะไรนะครับและก็เมื่อไหร่ที่ตลาดจะเข้าสู่จุด bottom ที่แท้จริง สักทีหลังจากที่เรา confirm การเกิด dead horse เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆเลยครับมองว่าตลาดเนี่ยเข้าสู่จุด bottom หรือยังก็ลองคอมเมนต์แชร์ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยนะครับ เพื่อนๆครับก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน ใครครับเพิ่งรับชมฝากกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆที่ผมจะอัปเดตทุกวันนะครับเพื่อนๆท่านไหนครับที่กดสมัคร Member YouTube ตกเพียงแค่เดือนละหกร้อยบาท หรือวันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองเนี่ยนะครับผมมีคลาสในการสอนเทรดทุกๆสัปดาห์มีการอัปเดตแผนเทรดประจำสัปดาห์และก็ประจำวันด้วยนะครับกดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลยครับ แต่หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะครับในการเข้ากลุ่มเทรดทั้งในฝั่งของคลาสสอนเทรดระบบเทรดต่างๆ จังหวะที่ผมกดเทรดนะครับแล้วก็ในฝั่ง Copy Trade เดี๋ยวผมจะมีการเปิดรอบพิเศษเร็วๆนี้ก็สามารถตามเข้ามาจอยกันได้นะครับซึ่งล่าสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ ที พี ในฝั่งของฟิวเจอร์ไปเพิ่มอีกหนึ่งไม้นะครับแล้วก็ ที พี Spot Bitcoin นะหลายคนมองว่า bottom แต่ผมดัน ที พี ซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็ในฝั่งของ Ether ก็ เอส แอล ไปประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในฝั่งของพอร์ตของผม แต่โดยรวมก็ยังคงบวกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแผนเทรดแบบนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอยกันได้นะครับเพียงแค่กดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่มนะครับหรือเพื่อนจะสแกน คิว อาร์ Code Discord อยู่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ Open Ticket นะครับ แล้วจะมี ticket เนี่ยเด้งขึ้นมานะครับแบบให้เพื่อนกดที่ ticket ของตัวเองนะครับแล้วสอบถามทีมงานได้เลยนะครับเช่นสวัสดีครับต้องการเข้ากลุ่มครับเดี๋ยวจะมีทางทีมงานเข้าคอยบอกวิธีและกติกาในการเข้ากลุ่มเทรดนะครับเพื่อนๆในกลุ่มนี้ก็จะมีการแจกรางวัลทุกๆเดือนนะครับมากกว่า สี่หมื่น บาทแบบฟรีๆเลยครับเอาละครับเพื่อนๆเรามาอัปเดตแบบรวดเร็วกันเลยแล้วกันนะครับในฝั่งของหลายๆปัจจัยทั้งเทคนิคและก็ on-chain กันด้วยเลยกันครับในฝั่งของเทคนิคเองเนี่ย Bitcoin เกิดสัญญาณ Death Cross เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยตั้งแต่ สาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการเกิด Death Cross ไม่ได้หมายความว่า Bitcoin จะต้องร่วงลงแรงเสมอไปนะครับ Bitcoin ก็เข้าสู่จุด bottom ซะอย่างนั้นแล้วเขาก็เกิดการกลับตัวเกิดขึ้นได้แต่สิ่งที่สำคัญในความแตกต่างมันก็มีเช่นเดียวกันนะครับสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกเพื่อนๆก็คือว่าไอ้ในรอบนี้ครับที่เกิด Death Cross เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรามีการหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาค week แต่ สาม รอบล่าสุดไม่ได้ปิดหลุดการลงมาแตะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาค week และเกิด Death Cross เกิดขึ้นก็เลยเป็นจุดกลับตัวซะอย่างนั้นแต่ในรอบล่าสุด เราหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาค week ลงมาแล้วฉะนั้นผมจะมองว่ารอบนี้การเกิด Death Cross เนี่ยจะแตกต่างจาก สาม รอบที่ผ่านมา ต่อมาเลยนะครับเห็นได้ชัดก็คือว่าเรามีการหลุด อี เอ็ม เอ ลงมาแล้วนะครับหรือ เอส เอ็ม เอ ห้าสิบ ในภาค week เช่นเดียวกันเห็นไหมครับ ซึ่งนี่ครับสถิติในช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการหลุดลงมา อาร์ เอส ไอ ลงมาแตะโซน oversold นะครับมันมักจะเกิดจุดที่เรียกว่า pullback เกิดขึ้น ซึ่งจุดนั้นก็คือการขึ้นไปทดสอบแนวต้าน อี เอ็ม เอ ที่มีการไปหลุดลงมานั่นแหละนะครับซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยช่วงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ Bitcoin เกิดการ pullback ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่แย่เนี่ยเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นจังหวะในการเข้าเทรด ที่ดีพอสมควรเหมือนกัน ซึ่งในช่วงปัจจุบันเนี่ยเรามีการหลุดลงมาแล้ว นะครับแล้วก็ในฝั่ง อาร์ เอส ไอ ลงมาแตะแล้วนะครับโซนด้านล่างที่ประมาณโซนต่ำกว่า สิบสี่ นะครับก็น่าจับตาเหมือนกัน ซึ่งอาจจะเป็นจังหวะที่ Bitcoin อาจจะเกิดการ pullback ต่อจากนี้ใช่แล้วในโซนโซนนี้อาจจะเป็นโซนราคาที่ต่ำที่สุดจริง แต่จะกลับตัวตอนไหนเมื่อไหร่ต้องมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นด้วยฉะนั้นแล้วผมจะมองโอกาสที่ Bitcoin จะเกิดการ pullback ได้ หรือ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ Bitcoin จะมีการขึ้นไปทดสอบถึงหลักแสนเหรียญถ้ามากหน่อย แนวต้านสำคัญของ อี เอ็ม เอ ตรงนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน ดอลลาร์โดยประมาณ มองตามความเป็นจริงแบบไม่กาวและก็ไม่อวย เพื่อที่เราจะได้บริหารจัดการทางการเงิน และก็บริหารพอร์ตให้อยู่รอดในตลาดได้นั่นเองนะครับ ผมมองประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับ โอเคเรามาต่อที่ในฝั่งของโซนโซนนี้เป็นโซนราคาที่ต่ำที่สุดแล้วทำไมแอดยังไม่ช้อนสักที ผมบอกเลยว่าการช้อนไม่ใช่เรื่องผิด เพราะว่าผมก็เองก็ช้อนมาก่อนหน้านี้แล้วในสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าแค่ ที พี ไปที่ประมาณช่วง แปดหมื่นแปดพัน บอกให้เพื่อนเนี่ย ที พี ไปแล้วนะครับเราช้อนไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วฉะนั้นแล้วโซนโซนนี้เป็นโซนราคาที่ต่ำที่สุดจริงนะครับแต่ผมจะมองโอกาสที่ Bitcoin จะมีการทำ lower low ใหม่ได้ เนื่องจากผมมองว่าแท่งเทียนและโมเมนตัม ยังค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะครับฉะนั้นแล้วผมจะรอการ confirm การกลับตัวอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมจะหาจังหวะในการช้อนอีกรอบหนึ่งนะครับการยอมจำนนของ short term model กันบ้างนะครับก็ลงมาต่ำกว่า สอง และก็ถือว่าเป็นโซนที่อาจจะเกิดการดีดตัวเกิดขึ้นได้บ้างนะครับก็มีช่วงก่อนหน้านี้นะครับเมื่อ short term model ยอมจำนน Bitcoin เกิดการทำ high ใหม่นะครับแล้วก็ทำ high ใหม่อีกครั้งหนึ่งฉะนั้นในช่วงปัจจุบันก็อย่ามองข้ามเลยกันนะครับต่อจากนี้นะครับนั่นหมายความว่าอะไรกันเพื่อนๆในช่วงที่ Bitcoin อยู่ตรงนี้นะครับแถวตรงนี้ลงไปเลยนะครับเป็นโซนราคาที่ต่ำที่สุดจริง แต่ในฝั่งของเทคนิคเนี่ยมีสัญญาณการกลับตัวหรือยังนะครับจะมาเจาะลึกให้ฟังกันตามความเป็นจริงเลยนะครับเพื่อนๆครับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเลยกันนะครับโอเคเรามารับฟังแบบกระชับฉับไวกันหน่อยเลยกันนะครับ Bitcoin เองนี่ครับมี trend line แนวต้านสำคัญลงมาแบบนี้เห็นไหมครับเรายังไม่ได้เบรกเลยลงมาแตะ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 นะครับมีการเบรกทะลุ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ในภาพสี่ชั่วโมงอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมีการเบรกเกิดขึ้นมันเกิดสัญญาณอะไรเกิดขึ้นครับสัญญาณ hidden bearish divergence นั่นหมายความว่าการขัดแย้งกันมันอาจจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้นได้และก็ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ครับยังคงอยู่ต่ำกว่าศูนย์และเกิดการอ่อนแรงแรงซื้อคงอ่อนแรงเลยก็ไม่ได้แข็งแรงด้วยเพราะว่าอยู่ต่ำกว่าศูนย์ฉะนั้นเนี่ยสัญญาณการกลับตัวจาก bullish divergence ก็ไม่ได้มีนะครับเป็น trend line ขาลงแบบนี้สัญญาณ bullish divergence ไม่มีในฝั่งของ broadening wedge จริงๆแล้วเขาควรจะต้องมีการเบรกออกไปพักตัวสวยๆแต่นี่ไม่มีฉะนั้นผมหมายความว่า Bitcoin อาจจะมีการทำ low ใหม่เกิดขึ้นได้ถึงจะเหมาะสมเรายอม เอส แอล ที่ low นี้จริงๆแล้วตอนนี้น่าเทรดมากนะครับแต่ว่าผมกำลังอัดคลิปอยู่ก็เลยเดี๋ยวรีบอัปเดตไปเพื่ออะไรกันแล้วผมมองโอกาสที่ Bitcoin จะเกิดการทำ low ใหม่เกิดขึ้นได้หรือ ผมมองว่าการที่ Bitcoin ร่วงต่ำกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์อีกครั้งจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆในการดึงแผนเทรดฝั่งขาขึ้นหรือฝั่งขาช้อนกลับเข้ามาแบบนี้ฉะนั้นตอนนี้ผมยังโฟกัสในการเทรดฝั่งขาลงไปก่อนนะครับในภาพสั้นๆนะไม่ได้จะ run trend ว่าโอ้ Bitcoin ต้องร่วงแรงๆผมมองแค่หลุด low นี้ลงไปเนี่ยต้องโฟกัสในการ ที พี แล้วเหมาะแค่เรื่องสั้นๆและหลังจากนั้นถ้า Bitcoin เกิดสัญญาณการกลับตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับณจุดจุดนี้นะครับสัญญาณการกลับตัวอะไรบางอย่างเกิดขึ้นตรงนี้ผมจะมองว่าเราควรจะดึงแผนเทรดฝั่งขาขึ้นเข้ามาทันทีนะครับเพราะโซนนี้เป็นโซนราคาที่ต่ำที่สุดและก็มี อาร์ ที่ค่อนข้างคุ้มในการกดเทรดนะครับเนื่องจากตรงนี้เป็น low ที่ Bitcoin อาจจะมีแรงซื้อกลับเข้ามาก็ได้ ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วครับว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถตอบได้เลยนะครับว่า Bitcoin จะเป็น คิว เอ็ม pattern หรือเปล่า สิ่งที่เราทำได้ก็คือวางแผนบริหารความเสี่ยงถ้ามีสัญญาณการกลับตัวให้กดเพื่อนๆอย่าลืมในฝั่งของคลิปล่าสุดที่ผมได้บอกไปว่า Bitcoin อาจจะมีการทำให้เราเนี่ยโดน เอส แอล ก่อนก็ได้ก็คือการทำ คิว เอ็ม pattern ก็คือร่วงหลุด low นี้แล้วค่อยกลับตัวเนี่ยก็คือสมมติหลายคนรอโฟกัส L แบบนี้เหมือนกับผมนะครับซึ่งเขาอาจจะเกิดการล้าง เอส แอล ของเราไปก่อนแล้วค่อยกลับตัวก็คือ pattern คิว เอ็ม นั่นเอง คิว เอ็ม เนี่ยจะต้องมีการหลุด low ก่อนหน้าก็คือไหล่ซ้ายหัวเนี่ยจะต้องมีการหลุด low ซึ่งเราต้องไว้ เอส แอล ที่ใต้ low อยู่แล้วฉะนั้นเราโดน เอส แอล แน่ๆไม้นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เลยบอกเพื่อนๆว่าเราโฟกัสการเทรดฝั่งขาขึ้นเนี่ยต้องมีสัญญาณการกลับตัวเกิดขึ้นด้วยนะครับผมก็จะมองประมาณนี้ว่า Bitcoin เนี่ย โซนโซนนี้เป็นโซนที่เข้าสู่จุด bottom จริง แต่ยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่ confirm ใช่แล้วผมจะยังรอสัญญาณการกลับตัว confirm ต่อไปในฝั่งของ Bitcoin ครับ เพื่อนๆครับแผนเทรดอื่นๆเพิ่มเติมจังหวะในการกดเทรดผมกดตอนไหนเมื่อไหร่setup ต่างๆ ผมอัปเดตอย่างละเอียดใน Discord เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาจอยกันได้นะครับแล้วก็ในฝั่ง Copy Trade เดี๋ยวผมจะมีการเปิดเร็วๆนี้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเราได้มีการเตรียมในฝั่งของการ setting ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆใน Discord เลยกัน ก็สามารถกระจายความเสี่ยงในฝั่ง Copy Trade ได้นะครับเพื่อนๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code Discord ที่อยู่ที่หน้าจอ หรือคลิกลิงก์ Discord ที่ใต้คลิปด้านล่างก็ได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยกดติดต่อแอดมินในการเข้ากลุ่ม และกดที่ Open Ticket นะครับจะมี Ticket เนี่ยเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้กดที่ Ticket ของตัวเองแล้วสอบถามทีมงานได้เลยนะครับ เช่น สวัสดีครับ ต้องการเข้ากลุ่มครับประมาณนี้นะครับขยับมาต่อในฝั่งของทองคำกันบ้างอะไรกันนะครับ เลื่อนมาที่ด้านล่างของ Discord นะครับจะมีห้อง Idea Forex หรือทองคำอยู่นะครับซึ่งเรา ที พี กันมาทั้งสัปดาห์เลย ต้องบอกว่าทั้งสัปดาห์จริงๆ อยากให้เพื่อนเนี่ยลองเข้ามาเปิดใจเข้ามาจอยกันดูนะครับ ซึ่งเพียงแค่เทรดผ่านทางลิงก์ เอ็กซ์ เอ็ม ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างของผม อย่าลืมกรอกรหัสแนะนำก็คือ rebate เจ็ดสิบห้า ด้วยนะครับ ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ หรือวิธีการเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาสอบถามแอดมินได้ ใครที่เทรด Forex หรือทองคำอยู่เพื่อนๆจะได้รับเงินคืนทุกๆ ไม้ที่เพื่อนๆเทรดหรือ Auto Rebate นั่นเองครับพร้อมทั้งได้เข้าห้องไอเดียการเทรดทองคำบทวิเคราะห์ทองคำอย่างละเอียดกันด้วยนะครับใน part ของทองคำเองครับเกิดเป็นการ sideway ค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าแท่งเทียนเนี่ยคงดูมีแรงซื้อ ผมจะมองว่าการโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นยังค่อนข้างน่าสนใจนะครับตรงนี้จะเป็นการ เอส ที่ low ล่าสุด ซึ่งจุด ที พี ผมจะมองว่าแถวๆช่วง high เดิมนะครับซึ่งผมจะมองเป็นการ sideway อยู่ในกรอบกรอบนี้นะครับเป็นกรอบใหญ่แล้วก็ low ตรงนี้นะครับซึ่งภาพปัจจุบันเนี่ยเรา sideway ในกรอบย่อยอยู่แบบนี้นะครับก็รอเพียงแค่ว่าจังหวะที่ตลาดจะเลือกทางอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมจะมองว่าเป็นการเทรดฝั่งขาขึ้นไปก่อนเลยกันนะครับเพื่อนๆ เอส แอล ที่ low ล่าสุดประมาณช่วง สี่พันสองร้อย ดอลลาร์โดยประมาณครับจุด ที พี อยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์โดยประมาณครับหรือสามารถมาติดตามการอัปเดตแผนเทรดไป real time ได้ที่ Discord ห้องทองคำได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนในคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนของเพื่อนทุกคนนี้ครับดีใจได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้ลืมเป็นเหาฉลามที่กวานมากับผม แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ